แบบกันแน่
อืม มันไม่มีเวลาได้ทำอะค่ะ
สำคัญนะเนี่ยสำคัญมาก
มังกร แล้วก็หลายลายพิมพ์มาก ซีรีส์จีน
เพราะมันเป็นประ
ซึ่งมันไม่มีแล้ว มันหมดแล้ว
มันเป็นประวัติศาสตร์
อืม
ไม่มีแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วค่ะ ซีรีส์จีนเนี่ย
นี่ที่เป็น ที่ไพศาลที่เป็นสีฟ้านี่นะข้างหลังนี่จะเป็น เป็นพวก
ก็มันมันมันแล้วแต่สีแล้วแต่ชั้นแล้วแต่นั่น
นี่กวนอู
กวนอูใช่
เทพเจ้า
พอฟ้าเนี่ยมีมากที่สุด
เดี๋ยวจะเอาไว้ฝากพวกพวกเพื่อนๆที่มาจากเมืองจีน
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็
มามามาบ่อย
เดี๋ยวพอดูให้
เผชิญศึกเหนือเสือใต้เยอะนะ
อืม
ตั้งแต่เขาบอกว่าปลอมทั้งหมดอะจนเดี๋ยวนี้
ให้คนก็ต้องให้คนที่เขารู้คุณค่าด้วยนะคะถ้าเขาไม่รู้นี่อย่าไปให้ง่ายๆอ่ะ
จนตอนนี้มันยอมรับว่าจริงแล้วมันก็ทำปลอมมาทีนี้มันทำปลอมจริงๆแล้ว
ใช่ใช่มันทำปลอม
ตอนนี้ปลอมของจริงแล้วนะไม่ใช่ปลอมของแท้แล้วนะไม่ใช่ปลอมของแท้แล้วนะ
แต่ถ้ามีใครมีต้นฉบับของผอฟ้าจะรู้เลยว่าพระวังหน้าแท้เป็นอย่างไรใช่ไหมท่านไพศาล
ใช่
นี่ที่ไพศาลพระพุทธเจ้าเลย
ใช่รัชกาลที่ห้า ผมต้องเตือนพอฟ้าตลอดว่าจะไปเที่ยวแจกบัวนะครับ เพราะต่อไปจะหาไม่ได้แล้วมันหมดแล้วจะหมดเลยจะไปใครจะมาทำให้
ค่ะ สมบัติสองแผ่นดิน
แล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ยจึงมาถึงที่พอฟ้าเนี่ยเยอะไปหมดนะคนอื่นก็ไม่มี
คนอื่นก็หายากของหายากอยู่นี่หมดเนาะ
อืม
อืม
นี่ใช่มังกรหรือเปล่าเนี่ยหรือนกอะไรนี่
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกนะ
มังกร
มังกรใช่ไหม
เป็นมังกรยุคสมัยชิงนะ
ก็ปล่อยกันปกติผอไทยร่วมบุญก็ราคาสูงเหมือนกัน เพราะว่าสายวังหายากค่ะ ระวังท่านนิดนึงเบาๆ พระอาจารย์ต้องเบา
ระวัง ระวังบินระวังบิน
ระวังบิ่นค่ะ
เอาพอละ
ค่ะ เนี่ย สวยเนาะ
สวยสวยมาก
สวยมาก
อย่าไปเที่ยวแจกมั่วๆนะครับ
หีบนี้ที่ท่านไปสารมาเปิดตอนนั้นนะเนี่ย
ใช่
อืม ใช่ค่ะ